อาราเบล่านะคะ ทำการบ้านที่สระว่ายน้ำเลิศมากลูก คุณยายนะคะ ก็ทำอาหารได้เก่งคล่องแคล่วมาก แล้วก็สามารถใช้เวทมนต์ได้ประมาณตอนนี้น่าจะ3อย่างแล้วนะ คือ1คือซ่อมแซมนะคะ 2ก็คือ เป็นการเขาเรียกว่าอะไรนะ แบบ polish to perfection อะคือแบบสมมติว่ามันอย่างเงี้ย มันมีคราบอย่างเงี้ย คุณยายก็สามารถทำให้มันสะอาดได้ด้วยเวทมนต์นะคะ แล้วก็อีกอันนึงที่คุณยายทำได้แล้วตอนนี้ก็คือแบบทำให้อาหารที่มันเสียแล้วนะคะ กลับมาเป็นอาหารที่ยังกินได้เหมือนเดิม เดี๋ยวเราไปดูกัน ตอนนี้คุณยายกำลังแบบ ทำอาหารอยู่นะคะ คุณยายก็ enjoy การทำอาหารมากนะทุกคน เนี่ย นางจะมีแบบท่าทงท่าทางใดๆนะคะ หมุนตรงหมุนกระหมุนตรงหมุนเตาหมุนกระทะหมุนหม้อ เดี๋ยวเราจะให้คุณยายเนี่ยได้ใช้เวทมนต์นะคะ ทำให้มันใสปิ๊งเหมือนเดิมนะคะ เราก็ทำให้อาหารเนี่ยกลับมากินได้เหมือนเดิมดูนะคะ คุณยายเลือกที่จะทำอาหารให้กลับมากินได้ก่อน หนึ่ง สอง สามค่ะคุณยาย ปรึ๊บ กินได้เหมือนเดิมแล้วนะคะ แล้วคุณยายก็ไป <laughs> นะ ไม่ยอมทำให้ดูนะ แต่ว่าเสร็จแล้วนะ ทำไปแล้วเรียบร้อย ตอนนี้ถึงงานปาร์ตี้ดินเนอร์ งานเลี้ยงอาหารค่ำแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เหลือกันแค่2คนยายหลานเนาะ เพราะว่าแขกอีกคนนึงคือคุณตาที่เป็น nanny เขาเสียไปแล้วใช่ไหมคะ ก็อ่ะ นี่อาราเบล่าเขาเปลี่ยนชุดเป็นชุดปาร์ตี้ด้วยนะคะ คุณยายก็เหมือนจะเปลี่ยนนะ แต่มองไม่ค่อยออกอะ เพราะว่าแบบเป็นวิญญาณนะคะ เรามีการซื้อลำโพงเพิ่มไปให้ คุณยายกับคุณหลานด้วยนะคะ ส่วนคุณตาคนนี้มายังไงก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่านางก็มาแรกๆนางก็มีแบบ feel แบบว่าไปทิ้งขยงขยะให้เหมือนกันก็งงดี เราก็ส่งคุณตากลับไปแล้วเรียบร้อยนะ กว่าจะกลับได้นะคะ มาทานข้าวฟรีด้วยนะคุณตา คุณยายหนูอยากดื่มด้วยอะค่ะ แต่มันเป็นแอลกอฮอล์หมดเลยนะทุกคน คืออาราเบล่าดื่มไม่ได้นะคะ ก็เลยให้น้องไปดื่มนมในตู้เย็นแทน เราก็เชิญชวนเพื่อนมาบ้านด้วยนะ ตอนเลิกเรียน เพื่อนรู้สึกจะเป็นเพื่อนผู้ชายซะด้วยนะ นี่เพื่อนเดินตามมาอยู่ มาเล่นหมากรุกไหม หรือยังไง มีการรอเพื่อนอยู่นะคะ จริงจังมากนะคะ จริงจังมาก ฉันจะต้องชนะ อันนี้ก็บอกว่าอาราเบล่าชอบ ดนตรีเพลงป๊อปนะคะ เสร็จแล้วนางก็ง่วงนอนอ่ะทุกคน เพื่อนมาบ้านเราแต่ง่วงนอน อะไรยังไงดี ไปนอนไหมลูก อ่ะ เราให้อาราเบล่าไปนอนดีกว่า เดี๋ยวอีกแป๊บนึงก็จะวันเกิดนางแล้วนะคะ เพื่อนก็มายืนรอตรงนี้ค่ะ แล้วก็ ก้มหน้าก้มตา อาราเบลล่าบอกฉันไม่ไหวแล้วฉันขอนอนก่อนได้ปะ ส่วนเพื่อนก็คือ ยืนเฝ้า เธอจะกลับบ้านก็ได้นะ ยายใกล้จะกลับมาจากที่ทำงานแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ยายทำเค้กให้น้องเนาะ เพราะว่าแบบว่า น้อง จะได้แบบเติบโตในขั้นต่อไปนะคะ ส่วนเพื่อนน้องก็คือยืนอยู่งี้นานอยู่เหมือนกันนะ นี่เราจะเลือกเป็น เค้ก เป็น2ชั้นหรือเปล่า คุณยายทำให้หลานหน่อยค่ะ แล้วเพื่อนก็ร้องไห้ค่ะ ฉันก็งงมาก คือเธอก็กลับบ้านไปสิ เธอจะมายืนร้องไห้ทำไม ตอนแรกก็อยากจะ send home ไปเลยแบบส่งกลับบ้านไปเลย แต่ก็คิดว่าเฮ้ยเผื่อนางยังอยู่ก็จะได้แบบเป่าเค้กด้วยกันแบบกับเพื่อนอะไรอย่างงี้ จะได้แฮปปี้ ไหนๆนางก็ยังไม่ไปละ แต่นางก็คือยืนแล้วก็เศร้า ฉันก็งงมาก คือแค่หลับ ฉันแค่หลับ เธอร้องไห้ทำไม งงมาก นางจะร้องอีกไหมอ่ะนางก็ร้องอีก ร้องอีกเรื่อยๆ ฉันก็งงมากค่ะณจุดๆนี้ คุณยายก็กำลังทำเค้กวันเกิดให้อาราเบล่านะคะ เดี๋ยวจะโตแล้ว จะเป็นวัยรุ่นแล้วนะ อ่ะร้องอีกละ เธอเป็นอะไร เธอเศร้าอะไร ฉันงง เธอรอแป๊บนึง เดี๋ยวจะตื่นแล้ว แต่ว่ากลับไปแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่เค้กเสร็จแล้ว อ่ะ มา ฉลองวันเกิดกันดีกว่าค่ะ วันเกิดปีนี้ ไม่มีใครลืม ไม่ต้องเศร้าแล้วนะลูก มาค่ะคุณยาย ฉลองวันเกิดให้หลานสาวค่ะ อาราเบล่าขอพรก่อนลูก ขอพรก่อน ฟืบ Quality คือ excellent ด้วยนะ คือคุณยายเขาทำอาหารเก่งแล้วไง เรียบร้อย อ้าว เปลี่ยนชุดแล้วเดินออกไป หนูยังไม่โตเหรอลูก ยังไง จะเดินไปไหนอาราเบล่า เป่าเค้กแล้วนะ แล้วยังไง คือไม่ยอมโตเหรอ หรือยังไง เอาแอบมาโตข้างบ้านค่ะ <laughs> ทำไมหนูต้องมาแอบโตด้วยคะลูก นี่นะคะ คืออาราเบล่าที่เราแปลงโฉมให้เรียบร้อยแล้ว น่ารักน่าชัง การพูดคุยกันไปแล้วเรียบร้อยนะ ว่าเดี๋ยวหนูจะทำการย้ายไปอยู่กับเพื่อนนะคะ คุณยาย ตอนนี้หนูเป็นวัยรุ่นแล้ว หนูต้องไปเจอสังคมใหม่ๆบ้างที่ไม่ใช่สังคมผู้สูงอายุนะคะ แล้วอยู่ดีน้องก็เศร้าอ่ะ ก็คือ ใครตุยอีก ใครตุยคะเนี่ย คนที่ตุยก็คือแนนนี่คนที่สองที่เป็นคนแบบที่เราคัดไว้ว่าแบบเขาเป็นคนที่พาน้องไปนอน ถ้าทุกคนยังจำได้ เห็นไหม เจอแต่สังคมผู้สูงอายุเนี่ย เราก็ตุยไปทีละคนสองคนนะคะ ก็เศร้าไปอีก2วัน แต่สักพักหนึ่งนะคะ เพื่อนก็โทรมาชวนค่ะ เพื่อนโทรมาชวนบอกว่า เฮ้ยไปงานพรอมป่ะ เออไม่ใช่งานพรอมสิ เป็นเหมือนเตรียมตัวก่อนไปงานพรอมอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เลยให้น้องไปหาเพื่อนค่ะ เผื่อจะได้หายเศร้านะคะ ทุกคนที่รับชมและติดตาม EP นี้นะคะ EP หน้านะคะ จะไม่ใช่เป็นเรื่องของยายหลานแล้วนะ ตอนนี้ EP หน้าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ อาราเบล่าและเพื่อนซีของเธอนะคะ เรื่องราวจะเป็นยังไงฝากติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ